สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเปิดดวงความรักราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง นะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินที่ดูแล Channel แทนผู้อ่านจะแนบให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram แล้วก็ ไลน์ แอดใหม่ด้วย ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งนะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสด เปิดดวงความรักคนโสดราศีสิงห์ค่ะ เปิดดวงความรักคนโสดราศีสิงห์ เปิดดวงความรักคนโสดราศีสิงห์ คนโสดเดือนมิถุนายนเป็นช่วงเดือนที่คุณอาจจะต้องเคลียร์ energy เกี่ยวกับ toxic relationship คุณค่อนข้างจะมีอารมณ์ติดอยู่กับความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ หงุดหงิดใจไม่ค่อยอยากที่จะเปิดต้อนรับกับความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามา คุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการผ่านขั้นตอนหรือว่าเพิ่งจะยุติความสัมพันธ์กับ เรียกได้ว่า karma relationship ต้องบอกว่าแบบนั้นนะคะ มันทำให้คุณเครียดเหนื่อย แล้วก็อาจจะถึงขั้นท้อได้นะคะ แต่ไม่ได้หมดศรัทธา Two of Wands นะคะ ออกมาบอกว่าคุณไม่ได้หมดศรัทธา คุณรู้ว่าคุณน่ะมีคนของคุณ คุณรู้ว่าคุณจะเจอคนที่ใช่นะคะ เพียงแต่ว่าในเดือนมิถุนายนนี้อาจจะไม่ได้เป็นเดือนที่เหมาะสมที่คุณจะเร่งรีบในการที่จะเริ่มต้นสานสัมพันธ์ คุณอาจจะมีคนคุยเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างแดนหรือว่าคุณอาจจะมีคนคุยผ่านทางโซเชียลมีเดียนะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ก็อาจจะได้เจอกันแล้วนะคะ ประมาณ สอง เดือนหรือว่า สอง อาทิตย์ หรือว่านับจากนี้ สอง อาทิตย์หรือว่า สอง เดือนขึ้นไป ก็อาจจะมีคนคุยเข้ามา สอง เดือนบวกลบเนาะ มีคนคุยเข้ามาค่ะ แต่ว่า ผู้อ่านมองดูแล้วเนี่ย น่าที่จะยังไม่ถูกใจคุณ เมื่อไม่ถูกใจจะทำยังไง Energy ออกมาบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าคุณจะไม่เสียเวลานะ คุณต้องการคนที่ชัดเจน คนที่คุณอยากที่จะคอมมิต หรือว่าคนที่คุณมองเห็นอนาคต และเขาก็มองเห็นอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะ ถามว่าได้เจอไหม Queen of Pentacles ได้เจอนะคะ เพียงแต่ว่าให้พ้นเดือนนี้ไปก่อนแล้วกัน เพราะผู้อ่านมองดูว่าเดือนนี้เป็นเดือนวุ่นวุ่นวายวายทางอารมณ์ ทางความรู้สึก นะ energy ของคนเก่ายังคุกคามความรู้สึกคุณอยู่นะคะ หรือว่าคุณอาจจะเพิ่งนะคะยุติความสัมพันธ์กับคนที่เรียกได้ว่าคุณมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทั้งทางกายทางใจทางด้านกฎหมายหมดทุกอย่างแหละนะคะ แล้วมันอยู่ในช่วงขั้นตอนของการที่รอความพร้อมที่จะเริ่มต้นพบกับความรักที่ดีใน step ต่อไปนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะ clear energy นะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยให้คุณโฟกัสมาที่ตัวคุณเองเยอะๆ เหรียญของคุณนะคะ work on yourself คุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ประสบความสำเร็จมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ประสบความสำเร็จในชีวิตด้านอื่นๆเยอะแยะมากมาย ดังนั้นเรื่องความรักที่แน่ๆก็คือคุณจะต้องได้คนที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณจริงๆนะคะ ใครที่ vibration อ่อนกว่า ยังไงก็ไม่ลงตัวอยู่ดีนะคะ เพราะว่าศีลไม่เสมอกันต้องบอกว่าแบบนั้น ดังนั้นเดือนมิถุนายนเป็นเดือนที่หนึ่งทำบุญหรือไม่ก็ไปเคลียร์ energy ทำนะคะ โฟกัสที่เรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลัก โฟกัสในเรื่องพัฒนาตัวตนของคุณ ปรับปรุงบุคลิกภาพ เสื้อผ้าหน้าผม เสื้อผ้าหน้าผมขออภัยค่ะ อะไรก่อนนะ แล้วก็ปรับปรุง mindset ใหม่นะคะ มีความเชื่อเรื่องความรักอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีความเชื่อด้วยว่าคุณจะได้เจอคู่แมทช์คุณจะได้เจอคนที่มีศีลเสมอกัน แล้วก็คุณจะได้เจอคู่แท้ที่เป็นรักแท้เท่านั้นนะคะ ดังนั้นเดือนนี้ปล่อยผ่านไปก่อน ถ้าใครบอกว่าไม่มีแล้ว energy ตรงนั้นนะคะ เพียงแต่ว่ารู้สึกยังไม่พร้อม หรือว่ากลัวความรัก หรือว่ายังไม่ได้อยากที่จะมีความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้ รอสิ่งใหม่ๆดีๆเข้ามานะคะ energy ออกมาบอกว่าได้สินะ ก็นับจากนี้อีกหนึ่งหรือสองเดือน คงจะมีเกณฑ์มีคนเข้ามาคุยด้วยนะคะ ก็อาจจะได้สานสัมพันธ์ เอาละค่ะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากที่จะบอกคุณ ไหนดูซิอืม energy ออกมาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณอยู่กับตัวคุณเอง ให้เกียรติตัวคุณเอง มีความสุขกับตัวคุณเองนะคะ กลับมาอยู่ รู้ถึงความรู้สึก รู้ถึงความเป็นตัวตน รู้ว่าคุณต้องการอะไร และคุณจะไปต่อได้นะคะ พอเวลาเรารู้และมีเป้าหมายเยอะขึ้นนะคะ จากการเรียนรู้ ทีนี้เราจะสามารถเดินทางไปได้อย่างถูกต้อง อาล่ะ believe นะ ผู้อ่านบอกยืนยันตรงนี้เลยว่าคุณไม่เคยสูญสิ้นความศรัทธาและความเชื่อ และความเชื่อของคุณนี่แหละนะคะ ที่จะทำให้คุณได้มาซึ่งความรักอยู่ในกำมือนะคะ ซึ่งก็ไม่ช้าไม่นานนะ ต้องบอกว่าต่อเมื่อคุณพร้อมดีกว่านะคะ ตอนนี้อาจจะรู้สึกเบื่อเบื่ออยู่นะคะ เบื่อเบื่ออยากอยากก็ได้ หรือว่ารู้สึกว่ายังไม่พร้อมจะคอมมิตกับใครอะไปเรื่อยๆก่อน Romance Angel นะคะ ออกมาบอกว่า healing family issue ก็คืออยู่ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเป็นดีที่สุดนะคะ เพราะว่าสัญญาณเตือนในช่วงเดือนนี้คุณน่าที่จะยังไม่พร้อมทั้งอารมณ์และความรู้สึก ผู้อ่านมองดูว่าอารมณ์คุณอยากจะอยู่คนเดียวในช่วงเดือนนี้ นั้นก็เต็มที่เลยไปเที่ยวนะคะทำบุญทำกุศลใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะ พร้อมเมื่อไหร่ Angel จัดให้คุณทันทีเห็นไหมคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนคุยสถานะไม่ชัดเจนเนาะ คนคุยสถานะไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คนคุยสถานะไม่ชัดเจนราศีสิงห์ ราศีสิงห์เปิดดวงความรักคนคุยสถานะไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจนค่ะ สถานะไม่ชัดเจน Energy ดีมากๆเลยนะ Energy การสื่อสารค่อนข้างที่จะเยอะ อ่าล่ะคุณทั้งคู่ใช้เวลาเรียนรู้กันสักพักหนึ่ง เหมือนคุณทั้งคู่เป็น New Energy ค่ะ แต่บังเอิญว่าโชคดีเหลือเกินว่าคุณทั้งคู่น่าที่จะเป็นคู่ที่ลงตัว น่าที่จะเป็นคู่แมทช์ฝั่งเขาเป็น Ten of Cups ฝั่งคุณเป็น Page of Wands นั่นหมายความว่าคุณเพิ่งจะได้เริ่มต้นคุยกับคนคนนี้เอง อาจจะสองสัปดาห์หรือว่าสองเดือนบวกลบประมาณนี้นะคะ แต่ว่า Energy หลัก King of Wands การสื่อสารดีทีเดียวนะคะ การสื่อสารมั่นคงชัดเจนเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วก็เขามองเห็นอนาคตนะคะ ในตัวคุณมีคุณอยู่ในอนาคตของเขาเรียกได้ว่าเขาก็คิดไปไกลเหมือนกันเพียงแต่ความที่เป็น King of Wands จะไม่ได้เปิดเผยออกมาแบบตรงไปตรงมาสักเท่าไหร่ เพราะเพิ่งรู้จักกันเขาก็อาจจะเกรงว่าคุณกลัว Energy ของ King of Wands คือเขาก็ต้องรอความพร้อมนะคะ ใช้เวลาอีกนิดนึงนะคะ เขาก็จะบอกคุณแล้วล่ะถึงความชัดเจน แต่ประเด็นน่าสนใจคือมันเหมือนทั้งคุณและเขาเปิดตัวมาเลยว่าเฮ้ยตกลงเราจะคบกันนะจ๊ะ นี่ตกลงเราจะคบกันในฐานะ อยู่ในความสัมพันธ์ในฐานะแฟนนะคะ ลองดูนะเขาเองก็ใจถึงพึ่งได้จัดเลยว่าตกลงเป็นแฟนกันตั้งแต่เริ่ม ถ้ามันไม่ใช่ดังนี้นี่อาจจะไม่ไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ แต่การ์ดมันออกมาบอกแล้วว่าเนี่ยมันตกลงปรงใจกันตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะคบกัน แล้วเขาก็มีคุณคนเดียวจริงๆนะ Energy ออกมาบอกว่าในท้ายที่สุดผ่านการเรียนรู้นะคะ ช่วงเวลาจะทำให้คุณเติบโต ความรักมันก็จะยิ่งเห็นไหมคะ with fulfillment เติมเต็มความรักซึ่งกันและกันทำให้ความสัมพันธ์มันลงตัวนะ Two of Pentacles อยู่ตรงนั้นนั่นคือเป็นความสัมพันธ์ที่ลงตัวทั้งคุณและเขาเนี่ย balance การสื่อสารได้ดีแม้ว่าจะอยู่คนละที่กันหรือว่าเพิ่งเริ่มเริ่มคุยก็ตาม มีเกณฑ์จะได้เจอเจอแล้วก็ออกเดทเร็วนี้หรือบางท่านได้เจอแล้วแหละ มีความชัดในระดับที่เป็นคู่รักเลยนะนะอีกไม่นานอีกสักเดือนสองเดือนหน้าอาจจะได้ไปอยู่โหมดหัวข้อคนมีคู่แล้วล่ะนะ ก็ยินดีด้วยจ้า เอาล่ะขอข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับคุณ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะแหมความรักที่มันอบอุ่นรักที่มันชัดเจนนะคะ เห็นไหมคะว่าคุณทั้งคู่มีความสุขเวลาที่อยู่ใกล้กันนะคะ เรียกได้ว่ามันมีความชัดเจนในทันทีเหมือนกันนะสำหรับบางท่าน อืม ณ ปัจจุบันนี้นะคะ และตลอดไปคุณทั้งคู่มีเกณฑ์ว่าจะร่วมแรงร่วมใจกันทำวันนี้ให้ดีที่สุดความสัมพันธ์ณปัจจุบันนี้มันก็เลยดีวันดีคืนแล้วก็มีความชัดเจนตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะเท่าที่หวานมองดูนะ Romance Angel ค่ะ Stay optimistic ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเนาะแม้ว่าจะเริ่มเริ่มคุยแต่ถ้ามันดีนะคะ It is safe for you to love ค่ะ รักครั้งนี้มันเป็นรักที่ดีนะ อบอุ่นปลอดภัยและไว้ใจได้ ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ คนเราถ้ามีเป้าหมายเดียวกันน่ะ มันก็สามารถชัดเจนตั้งแต่ตอนเริ่มต้นได้ ไปต่อได้เลยเป็นกำลังใจให้นะคะ เอาล่ะมาถึงความรักสำหรับคู่ที่เป็นประเด็นกันบ้าง คู่ที่เป็นประเด็นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะขอทราบความรักคู่ที่เป็นประเด็นนะ ราศีสิงห์รักที่เป็นประเด็นเปิดดวงความรักเป็นประเด็นราศีสิงห์ว้าว Energy Reunion เยอะแยะมากมายเลยนะ รักหวนคืน เขายังอยู่ค่ะ ยังไม่ไปไหนหรอกนะ เขายังอยู่ คุณทั้งคู่ยังผูกพันกันทางความรู้สึกสำหรับคู่ที่เป็นประเด็นผู้อ่านมองดูว่าได้มีการเคลียร์ประเด็นกันไปแล้วบางส่วน ถ้ายังไม่มีเกิดขึ้น คุณจะรับข้อความจากเขาในเร็ววันนี้นะคะ อาจจะสองเดือนไม่ถึงนะ สองอาทิตย์ หนึ่งหรือสองอาทิตย์ขึ้นไป คือมันจะเร็วนะ Energy Eight of Wands คือมันเร็ว นะคะ และ Energy Eight of Wands ยังออกมาบอกอีกว่า Eight of Wands นะคะ ยังออกมาบอกอีกว่า คุณทั้งคู่ได้ผ่านขั้นตอนของการเรียนรู้ การเยียวยาจิตใจ อารมณ์นิ่งสงบลงแล้ว และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ในกันและกัน กลับมาหนนี้ Judgment ออกมาบอกว่าจะมาเริ่มต้นเหมือนเป็นรักครั้งใหม่ค่ะ เคลียร์ energy เคลียร์ใจ ปัญหาทุกอย่างเขาจะต้องเคลียร์ให้จบนะคะ มาหาคุณเนี่ยก็เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ใจและชัดเจน Temperance นะคะ คุณเองก็พร้อมให้โอกาสและพร้อมที่จะให้อภัย ฝากไว้ในกรณีที่ถ้าเขาไปมีชู้ ไปมีคนใหม่ ทำคุณเจ็บเหลือเกิน ร้ายกาจกับคุณนั่นไม่ใช่ คุณไปดูหัวข้อคนโสดได้เลยความสัมพันธ์ของคุณจบแล้ว ไม่ได้คาราคาสังแล้วก็ไม่ได้เป็นประเด็นนะคะ ตัวคุณเป็น Temperance คุณเองก็พร้อมที่จะให้โอกาส คุณเป็นคนใจกว้างนะคะ แล้วก็ เปิดโอกาสเสมอ ถ้าเกิดว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ Temperance มองดูตัวคุณเองก็รู้ว่าไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นหรอกที่ต้องปรับปรุง ตัวคุณเองก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องปรับปรุงและเรียนรู้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะในความสัมพันธ์มันคือคู่รักถูกไหมคะ มันจะต้องเกิดจากคนสองคนอยู่แล้วที่ปรับตัวเข้าหากัน แต่ว่าคุณมีความเข้าอกเข้าใจมากขึ้น มองเห็นปัญหาชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็พร้อมแล้วที่จะร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นจริงอีกครั้งหนึ่ง จริงๆแล้วมันก็เป็นจริงมานานด้วย รักของคุณถือว่าเป็นความรักที่มีความผูกพันกันดี เขาอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูกคุณก็ได้สำหรับบางท่าน ความผูกพันนั้นยังมีอยู่ เรื่องไม่เข้าใจกันระหองระแหงก็กลับมาปรับความเข้าใจได้ในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่อยู่กับครอบครัวอบอุ่น หรือว่าอยู่กันเหมือนครอบครัวอย่างมีความสุข ด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ โปรไฟล์ดี คนก็อยากเข้าหาเขาเยอะ และ vibration ที่เขาอาจจะเป็น kindness เกินไป คือใจดีเหลือเกินอ่ะ ใจดีไม่ได้ดูเลยว่าอีกฝ่ายบางบางคนเขาจะคิดยังไงนะคะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดแต่ว่าอีกฝ่ายคิดเนี่ยมันจะมีเรื่องที่จุกจิกกวนใจคุณเข้ามาตรงนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเค ก็จะมีการปรับปรุงตัวได้เช่นเดียวกันนะคะ Energy ผู้อ่านชอบมากๆเลยเห็นไหมคะ อัศวินถือถ้วยและควีนรับไว้ การคอมโพรไมซ์การกลับมาเริ่มต้นใหม่รักหวนคืน การกลับมาเข้าอกเข้าใจ และเริ่มต้นความรักอีกครั้งนะคะ ซึ่งมันจะมีความมั่นคงอยู่กันเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าสามารถที่จะฟันฝ่าไปจนกระทั่งได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันทีเดียวเรียกได้ว่ากลับมาหนนี้ดีมากกว่าเดิม ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลก มีหลายคู่อาจจะเป็นที่ของ Twin Flame ได้สำหรับบางคู่ แต่บางคู่การ reunion กลับมาแล้วถึงขั้นแต่งงานอยู่ไปจนตลอดชีวิตก็มีให้เห็น คุณก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เอาละ ขอข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับคุณ ไหนดูซิโอ้ย blessing คุณได้รับพร คุณทั้งคู่ได้รับพรความรักอย่างเต็มที่ ต้องบอกว่าแบบนั้น เรียกได้ว่าคุณทั้งคู่ก็อาจจะเป็นคู่บุญบารมีที่จะต้องมาเรียนรู้คามะร่วมกันเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเติบโตไปอีกระดับหนึ่ง เอาละ positive ค่ะ คิดถึงแต่สิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น แต่จริงๆ energy เนี้ยมันเหมือนกับเป็นการออกมาบอกว่าทั้งคุณและเขาอ่ะยุติเรื่องราวดราม่าทั้งหมดด้วยการคิดแง่บวก ด้วยการนึกถึงความรู้สึกของกันและกันมากกว่า มันก็เลยยังทำให้วินาทีนี้ คุณทั้งคู่ไม่ว่ายังไงก็จะต้องได้อยู่ด้วยกัน ได้กลับมารักกัน แล้วก็เป็นรักครั้งใหม่ที่ดี เขาเองก็ต้องการคุณในชีวิตมากเหลือเกิน เพราะว่าคุณคือ Empress ของเขานะคะ Keep an open mind ด้วยความต่าง Energy เนี้ยว่าด้วยเรื่องความต่างคุณทั้งคู่มีความต่างกันเยอะ อาจจะต่างถิ่นต่างแดน อายุห่างจากกันมากนะ หรือว่ามีเรื่องเด็กๆ เรื่องครอบครัวเข้ามาเป็นตัวแปรนะคะ ในเรื่องของการพูดคุยสื่อสารทำให้การตัดสินใจไปต่อในความสัมพันธ์ ก็อาจจะมีนะคนรอบข้างมีส่วนด้วย หรือว่าอาจจะเป็นลูกฝั่งเขาลูกฝั่งคุณ ให้เปิดใจหน่อยเขาคนนี้ก็พร้อมที่จะไปต่อ แล้วก็พร้อมที่จะยอมรับครอบครัวของคุณ หรืออาจจะสลับกันนะคะ เปิดใจเรียนรู้ความต่างค่อนข้างจะมีเยอะ คุณอาจจะดีลกับคนที่เขารักอิสระมานาน ทีนี้พอจะต้องมีครอบครัวใหญ่นะคะ มีพันธะเนี่ย มันก็อาจจะต้องอาศัยการเรียนรู้นะคะ แต่ด้วยความรักผู้อ่านมองดูว่าคนพร้อมและมีความรักยังไงมันก็ไปต่อได้ เพราะว่าเขาจะทำทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคนที่เขารักนะ ต้องบอกว่าแบบนั้น อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ ดังนั้นในเรื่องของความต่างต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ อย่าเพิ่งหมดหวัง คุณจะต้องเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมๆกันนะ สุดท้ายนะมาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นราศีสิงห์ เปิดดวงความรักคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ ราศีสิงห์ราศีสิงห์คนมีคู่ คุณรอคำตอบอะไรจากคู่ของคุณหรืออยู่หรือเปล่านะ อย่าเพิ่งน้อยใจนะ energy น้อยใจเยอะแยะทีเดียวเขาเองก็กลุ้มไปด้วยเลยทีเดียว Clarify Five of Wands Clarify Four of Swords อืม คุณทั้งคู่อาจมีแผนเรื่องการแต่งงานหรือคุณรอให้เขาเอ่ยเรื่องการแต่งงาน รอมานานนะคะ จนอาจจะทำให้คุณรู้สึกงอนนะ <laughs> energy งอนน้อยใจนะคะ แต่มันจะจบได้ด้วยการพูดคุยนะ คุณจะต้องพูดคุยนะ ยิ่งถ้าคุณดิวกับชาวต่างชาติเนี่ย energy Hierophant ขึ้นเนี่ย เขาไม่เข้าใจนะว่างอนคืออะไรนะคะ ดังนั้นต้องการอะไรอยากได้อะไรพูดกับเขาไปตรงๆนะคะ คุณอาจจะดีลกับคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยแสดงออกซึ่งความรู้สึกทางคำพูดเยอะ นะ คุณอาจจะรอนะคะ ให้เขาขอมั่นขอแต่งสำหรับบางท่านเนาะ แล้วทำไมถึงไม่พูดเรื่องนี้สักที ก็คือเขาอาจจะยังไม่ได้คิดไกลหรือว่ายังไม่ได้วางแผนไปถึงตรงนั้น เนื่องจากว่าคนคนนี้อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงเยอะค่ะ เขาจะต้องรอการเงินให้มันพร้อมมากกว่านี้ เขาถึงจะตัดสินใจพูดคุยนะ เรื่องการแต่งงาน แต่มีเกณฑ์ค่ะว่าในเดือนมิถุนายนนี้จะเริ่มนะคะ พูดคุยในเรื่องความต่าง ในเรื่องของพิธีกรรมที่อาจจะต้องมีในวันข้างหน้า อาจจะอีกสามเดือนขึ้นไปนะคะ คุณมีเกณฑ์มั่นหมาย ผูกข้อไม้ข้อมือตามประเพณีไทยก็ได้ แล้วก็ทำพิธีมั่นหรือว่าทำพิธีทางศาสนาคริสต์หรือศาสนาอื่นๆได้นะ เพราะ energy ความต่างศาสนานะ มันมีอยู่ตรงนี้ พรใดๆที่คุณมุ่งหวังโดยเฉพาะเรื่องการใช้ชีวิตคู่นะ ไม่ต้องเร่งร้อนไม่ต้องกังวล Energy Universe สมบอกว่ารอได้เลย อยู่นิ่งๆ รอได้เลยนะคะ เพราะคุณจะได้ในอีกสามเดือนข้างหน้านี้ บวกลบมีเกณฑ์ในเรื่องของการมั่นหมาย เพียงแต่ว่าคุณหงุดหงิดใจว่ะ หงุดหงิดใจไงคะว่าทำไมแหมไม่เห็นพูดแง้มๆมาบ้างเลย ฉันจะมีโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานไหมคุณผู้ชายก็แบบว่าเอ๊ะดูนิ่งๆเนาะถ้าเราขอแต่งงานไปแล้วเธอจะตอบตกลงไหมเธออาจจะยังไม่พร้อมในช่วงเดือนนี้นะคะอาจจะอีกประมาณสามเดือนขึ้นไปแล้วกันนะคะดูความพร้อม คุณคู่ของคุณนะเป็น working woman working man นะคะเป็นคนที่ชอบทำงานมากทำงานหนักมากแล้วก็เป็นคนที่มักจะมองความเป็นจริงอยู่เสมอ ดังนั้นเรื่องความหวานเหมือน fairy tale อะน้อยจนคุณเพลียใจ ออกแนวเหมือนจะงอนได้ซ้ำแต่จะงอนไปทำไมเล่าในเมื่อความรักมันยังมีอยู่ตรงนี้เต็มหัวใจเลยเพียงแต่ว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนนะคะเขาก็อาจจะไม่ได้บอกให้คุณรู้ซะทุกเรื่องหรอกเพราะเขากลัวว่าคุณจะไม่สบายใจนั่นเองคุณดีลกับคนที่คิดเยอะรายละเอียดเยอะและชอบวางแผนดังนั้น <laughs> อดทนรออีกนิดนะอีกสามเดือนจะมีแง้มๆคุยเรื่องการแต่งงานไม่น่าจะใช่เดือนนี้หรอกอีกสามเดือนขึ้นไปนะมีเกณฑ์จะคุย นะแต่ว่า เดือนนี้ถ้าอยากจะรู้แนวโน้มว่าเป็นยังไงอยากจะเช็คว่างั้นเถอะก็มีแง้มๆได้มีแง้มๆคุยได้นะคะเช่นว่าเอ๊ะเออ งานแต่งงานรู้สึกว่าอยากที่จะให้มันเป็นแบบนู้นแบบนี้เนาะชอบแบบนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะชอบดอกไม้ในงานแนวนี้แล้วก็ดูซิว่าเขาจะพูดยังไงอะไรยังไงถ้าเขาเริ่มแง้มๆมาว่าณปัจจุบันอันใกล้ๆแล้วนั่นแหละก็ขอให้วางใจได้เลยว่า เร็วๆนี้คุณคงจะได้แต่งงานสมดังใจสักทีนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์อย่างที่ผู้อ่านบอกแหละอาจจะต้องแต่งแบบสองพิธีกรรมเลยนะแบบไทยแล้วก็แบบต่างชาติด้วยถ้าที่ผู้อ่านมองดู คุณเป็นเมจิเชียนค่ะพรใดๆที่คุณขอคุณจะได้รับหรือแม้แต่บางทีคุณแค่คิดลอยๆคุณก็ได้รับแล้วดังนี้เป็นต้นดังนั้นวางใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็จงมีความสุขกับความรักที่ดีแล้วก็คนที่มั่นคงต่อคุณ ขอข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับคุณค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกคุณว่าสบายๆนะชิวๆมันได้อยู่แล้วในกำมือทุกอย่างดังนั้นไม่ต้องเร่งเห็นไหมคะดูพระพักตร์พระพิฆเนศสิยิ้มมารุมจ้อไม่ต้องเร่งเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้นะคะได้แต่งได้แต่งใจเย็นๆ แต่เดือนนี้คุณอาจจะได้ของขวัญของฝากเขาอาจจะพาคุณไปช้อปปิ้งซื้อกระเป๋าคุณผู้ชายเธอก็อาจจะเซอร์ไพรส์นะเป็นของใช้อะไรแบบนี้ทำให้คุณรู้สึกแหมโรแมนติกเข้าไปอีก Joy Energy เดือนนี้มีความสุขเถอะค่ะนะคงจะได้เจอกันไปทานกาแฟไปทานข้าวพบปะเจอเจอกลุ่มเพื่อนของกันและกันนะคะได้ มีเวลานะคะสวีทหวานเหมือนตอนที่จีบกันอีกครั้งหนึ่ง Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณ Worth waiting for มันคุ้มค่าสำหรับการรอคอยเรื่องของเวลานะคะจะเป็นตัวบ่มเพาะให้ทุกอย่างมันสำเร็จลุล่วงคุณทั้งคู่มีเคมีที่ตรงกันอยู่แล้วผู้อ่านมองดูว่าต่อให้คุณไม่พูดเขาก็รู้ว่าคุณคิดอะไร นะดังนั้นเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสุขในความรักอนาคตมันยังมาไม่ถึงแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีทางเกิดขึ้น คุณนะคะมีความสัมพันธ์ที่มันจริงแท้แน่นอนดังนั้นทุกอย่างก็จะต้องเป็นไปบนพื้นฐานของความเป็นจริงแห่งชีวิตและอย่าลืมส่งข่าวมาบอกกันด้วยถ้าถึงวันนั้นนะคะราศีสิงห์พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ